เนิวฟังนะกูถามว่ากลับกี่อะกูอ่ะฟังนะก็ไม่ตอบกลับกี่นะีคือกูจะได้มาตอนที่มึงกลับอ่ะมึงฟังกูนะมึงอะอยากหิวแสบสุดๆมึงหิวแสบสุดๆ <c oughs> มึงถามกูว่าร์ดยังไงมึงก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างมึงก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันจะมีขึ้นบ้างมึงมีวันนี้ได้ก็เพราะใคร <c oughs> ก็ตลกเลยยิ้มเปิดพูดจ้าเออความคิดสร้างสรรค์เลยเนาะเยี่อะมึงจะด่าว่าอะไรมึงฟังนะเมื่อค้รหิวแสงเลยอะหิวอะไรฝนมึงเปิดจ้กูเป็นนักแสดง G D H แล้วนะมึงฟังนะโซฟังนะเม่คัชม e โอเคโอเคยูโน n o w Yeah You f o l l one step You know you f o l l one step back You know นี่คือรุ่นพี่โอเคยูอะไรนะ มึงอะภาษากรีกตามหลังกุลภาษากรงกอินเดียเลส you a s k e r me once t o w no I'm not after you because I live in elevator oh, oh my god กูขึ้นลิฟต์เลยค่ะ you ก็คือเดินต่อไป oh my god you should f o l l b w m e like one h n d e d people watching that t h อะโชว์ขง my you know อะไร I don't know h i h i international fan you know h um you know i um เด็กใหม่มึงเข้าใจเด็กใหม่ปะว่าไงอีแก่เก่าเสื ไม่มีกูไม่เชื่อเขาไม่มีใครพิมพ์ชั้นเต้ก็มึงบอกกูอีเด็กใหม่กูก็บอกกูแก่เก่ากันทำไมอะเอฟเอฟเสื้อตะก้าอันไหนคะอะไรวะอย่าไปเอฟไปซื้อร้านอื่นแพงไปซื้อโพเอมใส่ดีกว่าราคาเท่าโพเอฟเลยไม่ละอีน่วอ่ะมึงก็รู้แล้วนะคะว่าวันนี้เราไม่赖ด้วยกันนะเพราะอันเนี้ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันคนละแหล่ง มึงคนละแหล่นิวคิดถูกแล้วมึงคิดว่ามึงจะดาครับพอแหลงกูอยู่อยีเลยกันเทียมมึงมั่นมึงแหลงมึงอยู่ปีสามอยู่เลยโอ้โหนิวมึงฟังนะว่าอีกไกลมึงฟังนะอีกเยอะมากๆเลยอ่ะมึงอ่ะมึงมึงมึงกูไม่รู้จะสอนมึงยังไงอ่ะไม่ต้องสอนสอนอะไร นี่เป็นซูปเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้ามึงเป็นดาวค้างฟ้าเหมือนกันแต่ค้างอยู่ที่ทางฟ้าจำลองกูเนี่ยซุปตาพาตาลุยแล้วแล้วตาลุยในหนามอ่ะซุปตาพาตาลุยแล้วขี้ซาเล้งลุยแล้วลุยเขาไป่ได้กอดเนาะไม่สายเขรก็บักอะไรนะบักเล็บบักเล็บแมวอ่ะมึงเป็นดาวค้างฟ้าที่ทองฟ้าจำลองมึงฟังนะ โกไกยนเนี่ยถือว่าแบบเชิญแบบมึงเข้าใจปะหลายคนเนี่ยมาถามว่าแบบให้ทลาะกันหรอกูบอกว่ากูไม่ทะเลาะหรอกูะเลาะกูเลาะอยู่แล้วกูบอกว่ากูเลาะอยู่แล้วเพราะามึงหิวแสงมากกว่าคนปกติทั่วไปอีนิวมึงยอมรับว,ว่ามึงหิวแสงถูกไหม กูหิวข้าวกูไม่ได้หิวแสงกูไม่เคยหิวแสงกูดังจะไม่ได้ดังยังไงแล้วที่ฝนมึงได้ยังไงทุกวันนี้กูเดินกูแทบอ,อย่างนี้แล้วต้องมีบอดี้กุ้มบอดี้กาดแล้วได้กาดไดก่น่าลอยลอยตองสนามมวยทําไมอะ่ะฟังนะวันนี้ที่เราต้องมาแซปเปเรตกันเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วนะคะแซปเปเรตกันคือหมายถึงว่าแยกกันนะคือแยกต้องไล่กันเพราะว่า เขาอยากดังมากกว่าอะไรกูดังมากกว่าอยู่แล้วนิวถ้ามึงไม่ได้กูทำไมในเรื่องของอะไรอ่ะมึงฟังนะอันดับที่หนึ่งโยโยกับมึงมีได้ทุกวันนี้เพราะใครเพราะตัวของกูเองเพราะความสามารถล้วนๆน่าจะเป็นด้านของภาษาเช่นหน้าตาเดินแบบมีมงเป็นนักร้องนักแสดงเป็นอะไรอีกอะโอเค เรื่องภาษามึงคิดว่ามึงพูดภาษาอังกฤษอะคนเขาชอบมึงมากเลยดิก็เป็นการสอนสองภาษาอังกฤษเช่นการที่มึงไปตลกโปกไฮดาเกนเอาหน้าเลยเข้ามาในนี้เป็นการะกินีเนี่ยแล้วมึงเล่นตีนกับกล้องกูเลยอะกูไม่ได้เล่นตีนใครสัดแล้วเมื่อกี้อะไรมืออะไรคะ ชั้นต่ำค่ะอีดอกไม่แพนค่ะแพนคือชั้นต่ำนะคะอย่าหาแพนนะคะพี่นิวสวยมากขอบคุณค่ะพี่ฝนสวยสุดๆเลยค่ะอยู่คนเดียวก็ได้ค่ะไม่ต้องปรหว่างพึ่งพี่นิวนั่นไงลุดออกมาแล้วสุดทยมึงก็ต้องมาพึ่งกูจนได้ไม่ใช่เขาพูดเขาพูดออกมาเลยว่่พี่ฝนกับแม่ซื้อไม่เขาบอกเลยว่าพี่ฝนแบบเซอร์ไวได้ด้วยตัวเองค่ะโถยนิวอีดอก พี่นิวน่ารักพี่ฝนสวยกว่าพี่นิวค่ะธรรมชาติมึงทำมาตั้งเท่าไหร่กูทำมาตั้งเท่าไหร่มึงก็ทำแ้่ทำมั่งไม่แต่กูทำแต่กูทำเท่านี้กูได้เท่านี้กูโอเคไงทำกี่โมงโอ้โถนไม่ทำแล้วเหรอเนี่ยแต่แต่ค่กูทำได้เท่านี้กูโอเคแล้วนะแต่มึงทำเป็น้านลานค่ะกูไม่เสียอะไรสักบาทค่ะทั้งกูไม่เสียเหมือนกัน สินาทีอีกแล้วไม่ได้พูดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีอุ๊ยขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะเฮ้ยเราอย่ยอมดิวะขอบคุณนะคะไว้ใจ้รักคนดูแค่ประมาณดับสามร้อยขอบคุณหัวใจคะ่ะ ไม่อยากให้เห็นนิวค่ะนิวคนดูหกสิบสี่คนนึงหรอ <S 2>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  โอ้ยขาลงแล้วหรอก็ขาลงไม่ไม่ได้ขาลงค่ะโอ้ยตาละคนขึ้นมาเยอะมากนะคะแบบคนดูเยอะมากขอบคุณนะาตาล่ะพี่นิวสวยเหมือนไฮโซมากค่ะขอบคุณค่ะไม่มีไข่ควายมโนเอ้ยแล้วมึงไม่่านของมึงเองอะ่ะไม่ไม่ของกูคือคนมันยอดขึ้นตลอดอยู่แล้วไง ของกูยอดตกตลอดทำไมพี่นิวจริงๆหลับไปแล้วน่าสั่งอันนี้ได้น้องทำไมฮะสั่งอันนี้ได้น้องอ๋อแต่แต่สั่งพวกนี้ได้นะคะอ่าฝากคำถามฝากคำถามถึงมันได้ค่ะรินเปียมากเมนู่นี้ครับเอ่อคนยัยชอบแม่พึ่งจะสองทุบเองสองทุบเราไง ม,มีคนถามบอกว่าอีดอกสองทุ่มแล้วมึงไม่กลับบ้านเขาถามกูมาว่าสองทุ่มไม่กลับบ้หนหานแล้วทำไมเธอไม่ไลฟ์ของเธอแล้วเธอมายุ่งไลก์ของฉันล่ะไม่ใช่กูถามมาเฉยๆมันไม่ตอบมันเป็นเส้นขนาดหนึ่งแล้วฝน <c oughs> คือเส้นขนาดอะไรเส้นขนาดมันไม่ันมันจบกันได้แล้วฟังนะกูย่แล้วกูจะไปเป็นดาวอยู่กับมึงนกูเป็นโคนตมเหมือนเป็นอุกาบาต ระเบิดน้อยหน้ากูจะไปเป็นดาวแล้วกูพร้อมแล้วที่กูจะไปเป่งประก,กายบนฟ,าฟ้าก้าอีฝนมึงจนะเลหนักควายของมึงต่อไปเถอะเล่นกับควายมีเพื่อเป็นควายแล้วคือควายคือใครโยกะ <c oughs> มึงฟังนะชีวิตเนี้ยโอเคถ้ากูหมดจากเมืองถ้ากูหมดจากเมืองนะคือสมมตินะมันแบบก่อนหะลักจังทำไซราง ตารางเมตรเท่าไหร่ก็ว่าไปเตรียมได้เลยสายล้างคือหลายคนนะคะถามว่าทำไมฝนดิวไม่ไหลด้วยกันนะคะคืออันนี้มันตอบชัดเจนเลยว่าไม่ถูกกันถูกปะไม่ถูก สำหรับใครที่นะคะที่รอ,อความบันเทิงนะคะร้องเพลงพอๆใ <c oughs> สๆนะคะเดี๋ยวรอไม้สักคู่เดียวนะคะวันนี้เปิดคอนเสิร์ตเลยเป็นมินิคอนเสิร์ตเปิดอัลบัม้มโถยควายเฮียอยากจะหาแบบผู้จาแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวหาแบบว่าอุ้ยคนคนใหม่แบบว่าอยากจะแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวเอาแบบว่าแบบคนใหม่มาเป็นคููจ้นคู่ไร ก็เอาเธอแล้วรอเชียร์วัน <ละ S 2> น,นี้ตากเป็นสมุกกี้ใบนะคะ <laughs> สมุกกี <laughs> อาอสัตว์แ <laughs> ม่เชดกล้องหน่อยไอสัตว์กล้องธรรมดาฝนจะด่าเยอะทำไมได่าเยอะเดี๋ยวมก็บิวบิวบิวอะไรบิว,วบิวคิว สวัสดีนะคะฝนสเนียดโอ้ยกูซื้อสบู่นกแก้วไปอาบนาำไ่ตัวเหนียวมากไปไหนมาเนี่ยกี่วันอะกี่งานล <c oughs> แล้วให้โซไปหาหลอกแดกเล้าฟรีคนอื่นดิโอ่กอดยาว <c oughs> น้อยกอดยาวน้อยกอดแล้ โคตรจะรวยโคตรจะรวยโอเคค่ะโคตรจะรวยอะไรอ่ะกูขอกล้องกูไม่ได้เบอร์เลยนะนี่เบอร์เล่นกองบอกมงมาดิไม่ไม่ไม่ยะมันแค่เบอ้์สัตว์เดี๋ยวคนก็หาว่าอวดเพชรอีก คาเทียคาเทียไม่ได้เบอร์นะอ,อันนี้ไม่ได้เบอร์นะทำไมก้องกูแบงกันนะกูไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เลยนะอะไรอ่ะแม่วันนี้นเพชร่นนดอกดีนคะด,ม,ะดมาแล้วมาแล้วลูกสา Kiss, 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 kiss. It's like a. Okay, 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 okay. Friend, friend Kid, friend Kid, please. Friend Chris. Kid, Kid, please. Friend Kid, friend please. Friend Kid, please.